เปิดตัวกระแสมาดีมากนะครับ กระแสมาแรงพอสมควร พระขุนแผน ชื่อพระขุนแผนเก้าเสือสมิงพายแก้วมหามงคล พระผงขุนแผนรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่คัมภีร์คัมภีโร วัดป่าพุทธารามอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนะหลวงปู่คัมภีร์เนี่ยนะครับเป็นพระเกจิอาจารย์อยู่ในสายของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะครับ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแดนอีสานใต้เพชรบุรีนะท่านได้ศึกษาวิชาในสายของหลวงปู่หงส์นะครับ โดยเฉพาะตะกรุดโทนณเมติ ณเมติเนี่ยเป็นวิชาอักขระยันต์ของหลวงปู่หงส์ในวันที่ 29 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ จะมีพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเก้าเสือสมิงพายแก้วมงคล พระขุนแผนรุ่นแรกของหลวงปู่คัมภีร์คัมภีโรนะครับ Kampeenews จะลงไปถ่ายทอดสดให้ท่านได้ติดตามรับชมกัน อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ